หลักฐานที่ดีที่สุดนะครับนั่นก็คือกล้องติดรถยนต์นะครับเพื่อนๆใครที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์นะครับตัวนี้แนะนำเลยครับตัวกล้องใช้งานง่ายนะครับเพราะเป็นเมนูภาษาไทยนะตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับดูภาพหรือวิดีโอนะครับผ่านมือถือผ่าน Wi-Fi ได้เลยครับเพื่อนๆไม่ต้องไปต่อสายยุ่งยากนะครับสามารถดูได้ทันทีนะครับกรณีที่เกิดอุบัติเหตุครับเพื่อนๆสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันกันได้เลยครับสมมติเพื่อนๆเกิดอุบัติเหตุเนาะและต้องการไฟล์ภาพหรือไฟล์วิดีโอนะครับเพื่อนๆก็เปิดนะครับช่วงเวลาที่มันเกิดอุบัติเหตุนะครับไปเลือกที่เราต้องการนะครับและหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ดาวน์โหลดเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือของเรานะเสร็จแล้วก็เอาไปเป็นหลักฐานกันได้เลยครับหรือเพื่อนๆจะเปิดดูคลิปวิดีโอผ่านมือถือก็สามารถทำได้ครับเปิดผ่านมือถือดูกันได้เลยครับนี่คือไฟล์ภาพที่ผมโหลดมานะครับโดยไม่มีการปรับแต่งใดๆนะคุณภาพของวิดีโอชัดมากนะครับเพื่อนๆเอาไปเป็นหลักฐานได้อย่างดีเลยนะและถ้าถ่ายเป็นตอนกลางคืนนะครับมันจะมีกล้องอินฟราเรดด้วยนะครับเพื่อนๆจะมองเห็นชัดมากในเวลากลางคืนนะแต่ว่าผมไม่ได้เอามาให้ดูนะแล้วก็รุ่นที่ผมซื้อมานะครับรุ่นนี้นะครับจะมีตัวกล้องหลังด้วยนะครับเพื่อนๆที่เขาแถมมาให้นะแต่ถ้าคลิปมีคนดูเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปติดตั้งแล้วก็ทำคลิปวิดีโอแยกมาให้ดูอีกทีนะครับส่วนแอปพลิเคชันที่ใช้เชื่อมต่อนะครับจะชื่อว่า Road Cam นะครับเพื่อนๆถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะตะกร้าหรือว่าแปะพิกัดไว้ให้นะเพื่อนๆ